โอเค ในวันนี้ผมเจอกับแมปเฮฮาปาจิโกอีกแล้วนะ ก็คือแบบ Evade นั่นเองนะคะ แต่ในคลิปผมอาจจะมีหลุดเรียก เอวาเดตนิดหน่อยนะ โอ้ชิบหายแล้ว เพลงเพลงเพลงเป็นตามที่เพลงจริงๆด้วย See you later boy see you later later see you later boy see you later later ได้ see you later จริงๆแหละ และในสักพักนี้ก็จะได้ see you later ของจริง เดี๋ยวรอดู โอ้ ก็แบบนี้วิธีเล่นง่ายๆก็คือพยายามเอาตัวรอดจากมีม ใช่ก็คือมันจะมีมีมวิ่งไปวิ่งมา แล้วเราก็ต้องเอาตัวรอด ซึ่งเพื่อนสามารถชุบเราได้แต่ where is my เพื่อน ใช่ข้างหลังนั่นคือเพื่อนเรา แต่เพื่อนเราก็สภาพเดียวกันกับเรา นี่ไงเจอเพื่อนอีกคนนึงแล้วเพื่อน ทำไมทุกคนในที่นี่ดูสภาพเดียวกันเลยอ่ะแต่ see you later boy เรียบร้อยฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครนิดนึง นี่ใช้เดี๋ยวเอากดผิด เดี๋ยวสิ โอเค เปลี่ยนตัวละครเสร็จแล้วนะครับผมขอตัดตรงนั้นเลยละกันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ นี่โอ้เพื่อนคนนี้โอ้เพื่อนระวังเพื่อน เพื่อนอื้อเฮือเหลือแต่พึ่ง โอ้อ้าวมาจากไหนนี่ เพื่อนเบคอนระวังอย่าไป เบคอน ไปตามๆกันเหลือใครอะโอ้เหลือผู้หญิงคนนี้ คุณผู้หญิงสู้ๆคุณผู้หญิง เธอทำได้แล้วเชื่อใจเธอทำไม่ได้แล้ว โอเค ถ้างั้นก็อีกรอบแล้วกัน นะ ในรอบต่อไปจะเริ่มภายใน 26 วิก็คือไอ้พวกนี้มันจะเริ่มภายใน 26 วิ เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะต้องเรียกว่าเกิดภายใน 26 วิ แล้วก็ขออวดนิดนึงอะนะได้บิดของซาบรีนาแล้ว แต่คนอื่นได้ของโกลเด้นไปกันเยอะแล้ว เอาไม่ทัน เพิ่งได้วันนี้ แต่ว่าจะว่าไปแล้วบิดของซาบรีนานี่ยากมากเลยนะ เพราะว่าผมใช้เวลาทำมาทุกวันจนกระทั่งวันนี้เพิ่งมาได้ ถือว่ามันยากมากๆเลย แต่ยากกว่านี้ก็คือ บิดของเดี๋ยวโอบิดของดีเจนะ บิดดีเจยากมาก อูวิ่งครับ พี่น้องวิ่งสิล้อไหล โอเค ไม่อยากพูดโอเคแล้วอะ วิ่ง วิ่งไปสุด You better run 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 นี่เฮ้ย มีคนอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ เอาสองคนเดิมนี่แหละ เพลงนี่ I could die in this moment forever young เออ ก็ตามจริงๆแหละ ตอนนี้ก็อาจจะตุเยก็ได้นะ แล้วเพื่อนหายไปไหนแล้วล่ะ แล้วทำไมเหลือแต่เบคอนอ๋ออยู่นี่ เฮ้ย มีคนมาแจมเราด้วยหนึ่งคน โหเสียดายอ่ะ ไม่ได้เอาตัว teleporter มาจะได้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน เผื่อจะมีคน teleport มาไง แล้วเราก็จะรอดกัน แต่ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย แค่ barrier เอง มันสามารถทำลาย barrier เราทิ้งได้ แล้วก็ทำการ มาจะเอ๋เรานะครับ จริงอยากไปช่วยเพื่อนนะ แต่แบบ กลัว Nextbot มากเลย Nextbot มันน่ากลัว เอา โห คนตุเยบาลูเก้กันเยอะมาก ไปช่วยเพื่อนดีไหมนะ <laughs> ไม่ไปดีกว่า รู้สึกว่าอันตรายเหลือเกิน โอเค บอกจะไม่พูดโอเคก็พูดดีกว่า ไม่เห็นมี next bot เลยฮะ เดี๋ยว โอ้โห ไฟกระพริบเรียบร้อย หนี วิ่ง ไม่เอาบงกุส เอาบงกุส ตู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 อย่า เฮ้ย เพื่อนวิ่ง มีคนวิ่ง มีคน มีคน โอ้ ผมบอกแล้วว่ามันเฮฮาปาจิงโกะ แต่เอาเข้าไม่ได้ เออดี เดี๋ยวเอาเพื่อนไป เรียบร้อยฮะ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะมาเล่นแบบนี้อีกรอบไหม เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วก็ ไม่ มั้งนะ แล้วขาดไปเรื่อยๆนะ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบาย